เอาครับเกมมันจะเริ่มครับที่แอนฟิลด์ครับลิเวอร์พูลเคลียร์ก่อนครับ เรามาดูครับเกมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ผู้ตัดสินวันนี้เป็นแอนโทนีเทเลอร์นะครับ
ส่วนผู้ตัดสิน วี อาร์ เป็นสจวตอัตเวลครับ เยอร์เกนคล็อปมี สถิติที่ถือว่าดีเยี่ยมนะครับในการดวลกับนิวคาสเซิลตั้งแต่เข้ามาคุมลิเวอร์พูลสิบห้านัดที่เจอกันเยอร์เกนคล็อปนำลิเวอร์พูลชนะสิบนัดเสมอสี่ครับ
ดาวิ
แล้ววันนี้เราก็มาพบกับบอลเย็นๆกันต่อนะครับ บอลเย็นๆสีขาวเจอกับบอลเย็นๆสีแดงนะครับเป็นนัด ชิงชี้ชะตาของ วันนี้น่าจะเป็นสีขาว บอลเย็นๆสีขาวนะครับ วันนี้น่าจะตกชั้นถ้าไม่ชนะเลยเนี่ยตกตกชั้นแน่นอน ได้ไปเล่นกับไส้เดือนกิ้งกือ กิ้งก่ากิ้งกือในนรกโอ้โหลูกนี้ยิงไม่เข้าครับนัดยิงเข้าไปดูภาพช้าอีกทีนะครับนี่ครับเจอบอลสกัดเข้าไปได้ บอลนี่สุดยอดครับ
เอาอีกแล้ว
ออมส่งมาให้แชมป์แชมป์ทำไงแชมป์ครึ่งสองสามทีจะส่งใครดีส่งไปข้างหน้าตัดกลับไป พี่หนุ่มสกัดออกมาโอ้โหนัดเอาบอลลงลูกนี้สวย ลบส่งให้ใครวะเนี่ยส่งให้เดชชัดๆเลยเนี่ย นัดส่งให้เดชผู้เล่นชื่อเดชบอล
ใจเย็นๆนะครับ
อ่าบอลส่งมา ส่งให้กลางวันนี้เปิ้ลมาเล่นเป็นกลางฮะมินาบิโนะมาเล่นเป็นกลาง ส่งให้ บ บด บดส่ง ส่งมาให้บอล
รู้ตัวไหม
โดนนัดตัดหน้าไป ต้องทำไงครับส่งคืนไปพี่หนุ่ม
ที่นี่
พี่หนุ่มมองซ้ายมองขวาส่งกลับมาที่ต้อง
แกมันหลอนที่
ต้องเอาบอลคลึงหนึ่งจังหวะและส่งไปที่นิวนิวดีดกลับหลังโอ้โหมึงจะเหนือไปไหน ไปที่พี่หนุ่มพี่หนุ่มทำไงครับพี่หนุ่มส่งบอล ไปกลับมาที่นิวนิวทำท่าจะยิงไม่ยิง ไปที่ โอนัดออกไปเล่นริมเส้นแล้ว ไม้ ไม้ส่งไม้ต้องต้องตัดเข้าไปกลางอีกโอ้โห
แล้วแว่นเราไปไหนอะ
มึงจะชิ่งกันไปถึงไหนวะเนี่ยไม่ยิงสักที ส่งให้พี่นนท์ไม่ทันกองหน้าย่าตาย
แต่ผมชอบ
โอ้โหบอลส่งให้พี่เนพี่เนเกี่ยวลงอย่างสวยส่งให้เปิ้ลโอ้ เปิ้ลทำยังไงครับบอลหลุดขาออกไป ไม้ตัดได้
ก็พูด อยากจะทำอะไร
ส่งให้ต้อง ต้องทำไงต้องส่งริมเส้นไปให้พี่นนท์พี่นนท์ดึงบอลดึงบอลขยึกขยักขยึกขยักโอ้บอลล้มเสียหลักยิงเข้าไปเลยครับลูกนี้เรียบร้อยดูภาพช้ากันอีกที
ขอค่าเช่าคืนครึ่ง
ฉีดยาลูกนี้เป็นหมอชั่วคราว อ้าวสีขาวได้หลังจากเสียไปหนึ่งลูกก็ได้เปิดบอล อาร์ตก็ยิงออกเข้าป่าขี้ไป อาราบอลลงโอ้โหนานนานนานสองคนนี้เจอกันไม่ได้
ฉันไม่ทันเมลนะคะ
นัดสกัดบอลได้คลึงไปมาส่งให้พี่นนท์เอาอีกแล้วไม่วิ่งอีกแล้ว สีขาวได้ขึ้นบอลมา
มาทำอะไรที่นี่เหรอ
แชมป์ทำไงแชมป์ล็อกหนึ่งจังหวะส่งให้เปิดเปิดยิงโอ้โหยิงโอ้โหลูกนี้ไม้สกัดไว้ ไม่งั้นเป็นประตูครับลูกนี้เปิ้ลนี่ กองหน้ามาจากญี่ปุ่น
ฉันแวะไปหาเขาที่หอพักน่ะ ดูท่าเขาจะลำบาก
สกัดออกมาได้ลูกนี้เปิดมุมมาเปิ้ลเปิดมุมมาโดนสีแดงสกัดออกไป
ฉันก็รู้สึกแบบนั้นนะ เขามี
สีขาวได้ทุ่มครับ โบ๊ททุ่มกลับมาที่กลาง ส่งให้อาร์ตอาร์ตส่งกลับมาที่โบ๊ทโบ๊ทไต่ริมเส้นมาให้เปิ้ลเปิ้ลทำไงจับบอลหนึ่งทีส่งเข้ามาที่แชมป์แชมป์ยิงบอลไม่ถึงพี่เน เจอต้องสกัดออกมาให้นิวนิวได้บอลช่วงกลาง
ดูแลเขาด้วย
นิวส่งติดออกไปครับได้ทุ่มสีแดงได้ทุ่มทุ่มขึ้นมาข้างหน้า เอากล้องตามไม่ทันดีครับเรื่องมาหน้าเอา บอลออกไปอีกครั้งหนึ่ง
อะไรของเขา
นิวได้ทุ่มบอลออกเข้ามา ส่งให้นัดนัดเอาบอล ส่งกลับไปที่นิว
ให้เวลาเขาหน่อย
นัดมองซ้ายมองขวาส่งกลับไปที่หลังที่พี่หนุ่มพี่หนุ่มออกมาด้านข้างออกมาด้านข้างส่งให้ต้องต้องทำไงครับมองซ้ายมองขวาส่งกลับไปที่พี่หนุ่ม พี่หนุ่มล็อกหลบหนึ่งจังหวะแล้วส่งกลับมาที่นิวนิวดึงจังหวะกลับหลังโดนโบสกัด บอลกระชอกมาที่นัด นัดส่งให้ไม้ไม้ส่งหนึ่งสองกับโอ้โหลูกนี้ติดอาร์ต อาร์ตใจเย็นครับตัวไทยลีกส่งให้แชมป์แชมป์เปิดยาวขึ้นมาให้พี่เนพี่เนเอาบอลลงเอาบอลลงสวยครับเปิดกลับมาที่กลาง ไม่ผ่านเจอสกัดบอลมาที่ต้องต้องส่งมาที่นัดนัดยิงโอ้โหลูกนี้ หลังคาจานดาวเทียมหลบให้ทันนะครับลูกนี้
เดี๋ยวฉันโทรหา
ออกไปแล้ว บอล
ประชุมก่อนนะ
ส่งมาทางอาร์ต อาร์ตไปที่โบ๊ท โบ๊ทไปที่เปิ้ลเปิ้ลเคาะกลับไปที่อาร์ต นี่ตัวไทยลีกครับ ติดตัวแพ้เจนงครับไม่ถึงสี่แคว
ฉันจะเก็บตรงนี้เอง
บอลเลี้ยงขึ้นไป
ต้องรู้ว่าฉันหมายถึง
หนึ่งสองกัน ส่งกลับไปที่แชมป์แชมป์ดึงกลับหลังหลบพี่หนุ่มได้ส่งขึ้นหลัง โอ้โห นี่นี่นี่เป็นเป็นโค้ชไปคุมเด็กมาโหดูดูท่าดูท่ามันเหนือชั้นจริงๆส่งให้เปิ้ลเปิ้ลเกี่ยวบอลไม่ติดก็ชอกออกมาที่ไม้โอ้ไม่ถึงพี่เน พี่เนส่งไม้เปิ้ลเปิ้ลเอาบอลลงไม่ดีครับลูกนี้เจอต้องสกัดไว้ได้ ไม้จับพลาดเจอเปิ้ลสกัดมาติดนิ้วโอ้โหถ้าหลุดไปข้างหลังเนี่ยเรียบร้อยนะครับ
ยังไงคะ
ต้องส่งบอลมาที่นิวนิว จี้บอลขึ้นไปส่งให้นัดนัดทำไง นัดรอบลงหนึ่งจังหวะส่งขึ้นมาที่ต้อง
สามีของฉัน
ต้องเคาะบอลหนึ่งที ส่งไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงโอ้โหส่งให้ไม้ไม้ยิง
เขาจะโดน
ติด
และมีน้ำใจมากกว่า
ยิงออกไปข้ามคานไปครับไม่เข้าลูกนี้
เขาบอกอย่างนั้น
โอเค
แม่ได้มาหรือปะ
อาร์ตส่งยาวขึ้นมาครับ ให้โบ๊ทโบ๊ทเคลียร์คืนมาที่แชมป์แชมป์ล็อกหนึ่งหนึ่งจังหวะเคลียร์เบาๆมาที่บอลบอลทำไงบอลล็อกซ้ายล็อกขวาส่งให้เปิ้ลเปิ้ลดึงบอลกลับมาไม่ได้บอลหลุดอีกแล้วนิวตัดยาวขึ้นมาให้พี่นนท์พี่นนท์กลางปีกเตรียมบินโอ้โห แฮนด์ซะก่อนครับบอลโดนปลีกดวนโดนปลีก
แอโรจิตนี่น่ารังเกียจยิ่งกว่าขยะอีก
อาร์ตบอกว่าแฮนด์
ขยะ
นนท์ต้องหยุดนะ
ชะมัดเลย
แชมป์ส่งกลับไปออกไปที่โบ๊ทโบ๊ทอยู่มุมไกลของกล้อง ดึงหลอกจังหวะกระชากหลบไปได้ เปิดเข้ามาโอ้โหพี่เนตายหาแล้วพี่เนสกัดออกไปได้แทนที่จะยิง สุดยอดครับกองหลัง มีเพิ่มมาอีกตัวแล้ว
อะไร
เสียดายมากครับพี่เนบอกโอ้โหเสียดายจริงๆ
ไอ้หมดอยู่ไหนนะ
<laughs>
เอ้ยไม่รู้จะเก็บให้มันเป็นที่เป็นทาง
บอยได้ขึ้นบอลมาวันบอยลงมาเล่นเป็นประตูนะครับปกติเป็นศูนย์หน้า
จะบอกพัก
ส่งให้พี่นนท์พี่นนท์ล้ำและยิงโอ้โห
พัก
อาร์ตบอกแฮนด์หรือเปล่าดูดีๆแฮนด์หรือเปล่าพี่นนท์บอกอะไรวะนิดหน่อย
ดี
มัน
ค่ะ
แต่เกาหัวคันวะ
นี่คือข่าวหลายอย่างเลยนะ
บอลตัดเข้ามาให้แชมป์แชมป์โอ้โหเกี่ยวบอลไม่ติด
พูดมาก นี่หรือจะคิด
พี่หนุ่มขึ้นบอลมา เลี้ยงเลาะเลาะด้านข้างส่งกลับมาที่นิวนิวตัดออกไปข้างหน้าให้พี่นนท์พี่นนท์ล้ำแล้วทำไงล้ำแล้วครับเอาปีกเกี่ยวบอลได้ส่งกลับมาที่ต้อง ต้องหลอกหนึ่งจังหวะคลึงบอลคลึงไปคลึงมาส่งกลับไปติดบอลบอลกระชอกไปที่พี่เนพี่เนทำไงงัดข้ามหนึ่งจังหวะ ส่งให้เปิ้ลเปิ้ลวิ่งไฟแลบออกไปด้านข้าง ส่งกลับไปแชมป์แชมป์ยิง ยิงโอ้โห ยิง โอ้โห บอยสกัดไม่ได้หรือว่ามันไปโดนตัวไอ้บอยวะ
จะต้อง
ปึ้งโอ้สุดยอดไม่ธรรมดาครับ
เก็บไว้ทั่วและมีคนพลุกพล่าน
บอลกระชอกกลับมาที่แชมป์ แชมป์ทำยังไงโอ้ อุบัติเหตุครับ
ยากนะ
บอลโดนนัดเหยียบเดินกระเพกออกมาแล้ว
มันจะต้อง มีผู้นำที่คอยสั่งการทุก
ไอ้พวกนั้นยิงโอ้โห ติดบอยอีกแล้วสุดยอดประตูตัวนี้
ชนะผิดที่ต่อเองสิ
ยิง
แหมช่วย
โอ้โห บอยนี่ไม่ธรรมดานี่ดูเลยดูดูดู
เป็น
ดูประตูมืออาชีพต้องอย่างนี้ อ่าไม้ล็อกหนึ่งจังหวะ
นี่ก็ดี กับการที่ดี
บอยบอยไม่กล้าจับ <laughs> ประตูนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
มักจะ เป็นผู้แข็งแกร่ง
อ้าวเจ็บก็ออกมาอย่าไปฝืน
แบ่งหน้าที่
บอลลื่นขึ้นไปทางโน้น
มืออย่าง
ส่งให้พี่นนท์พี่นนท์ล็อกหนึ่งจังหวะโอ้โห
นี้ต้อง
ต้องนี่เท้าเข่าเลยบอกโอ้โหไม่ส่งกูวะเนี่ยตีรถเปล่าอีกแล้ว
นั้นจะ
เปิ้ลดึงไปดึงมาเปิ้ลกลับมาได้บอลอีกรอบหนึ่ง เปิ้ลลำเลียงบอลขึ้นไปเคาะเบาๆส่งมาให้อ้าวเปลี่ยนตัวลงไปแล้วพี่พงษ์พี่พงษ์ลงไปลงไปแล้ว ลงไปแป๊บนึงเจ็บอีกแล้วโอ้ตายห่า อะไรนักหนาวะเนี่ย
พ่อก็พูดถูกนะ
พี่นนท์นี่เกเรวะ
ต้องมีของห้องนี้เหมือนกัน
จ้องจะเหยียบตีนชาวบ้านเขาอย่างเดียวเลย
ขอบคุณค่ะพ่อ
บอลได้เปิดกลับมาที่สีขาวเปิดมาใหม่ ลงไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเจ็บอีกแล้ว ตายห่า
เร็วเข้าเร็วเข้า
หาตัวแทนด่วน ฟุกลงไปแทนครับเบอร์ยี่สิบเก้า บอลอยู่ฝั่ง อ้าวแย่งกันไปแย่งกันมาเอาสกัดไป จังหวะไปเข้าใครเปิ้ล
ห้องนี้สามแสนห้านะ
เปิ้ลไหมโบ๊ท โบ๊ทให้เปิ้ล
มีนักเรียนมาดูห้องนี้กันเยอะแล้วคุณต้องรีบเซ็นสัญญาเลยนะ
เปิ้ลให้แชมป์ แชมป์คอให้เปิ้ล
หรือจะจ่ายแค่มัดจำมาก่อนก็ได้
อ้าวบอลออกไป บอยได้เตะขึ้นมา เตะมาที่ใครเอ่ยสีขาวให้อาร์ตอาร์ตกับนนท์เล่นกันอีกแล้วเล่นกันอีกแล้วโอ้โห ไอเรื่องเกเรนี่ไม่หาย
ขอดูข้างในนะ
ตะกี้ไปเหยียบตีนเขานี่มา สกัด เข้าข้างหลังอีกแล้วอ้าวบอลขึ้นมาใหม่ จากฟุกฟุกส่งกลับไปกลับมาคืนประตูไปที่ออม
เท่าไหร่ครับ
ออมเข้ามาที่ฟุก
สองแสนห้าเหรอ
รีบตัดสินใจวันนี้เลยนะ
วันนี้เลยเหรอครับ
พวกนี้นักเตะใหม่สังกัดบอลเย็นๆ
ว่างไม่เกินพรุ่ง
เปิ้ลล็อกบอลกลับหลังหนึ่งจังหวะส่งให้โบ๊ทโบ๊ททำไงครับโบ๊ทคืนกลับมาที่ฟุกฟุกเคาะบอลหนึ่งจังหวะบอลกระชอกออกไปเจอนัดตัดบอลได้ที่แดนกลางพี่นนท์ลำแล้วครับลำแล้วยิงโอ้โห ออมสกัดได้อย่างหวุดหวิดหวุดหวิดเลยครับ โอ้โห ทั้งคนยิงทั้งคนสกัด เปิ้ลวิ่งตามไป
คือว่าไม่อยากพูดเลย
ช่วยไม่ทันแล้วถ้าไม่ได้ออมนี่เรียบร้อย บอลสีแดงได้บุกอยู่ครับ
มาก่อนจึงจะ
ไปที่นิวนิวตัดเข้ามาส่งกลับคืนมาพี่นนท์พี่นนท์ยิงกระชอกออกมา
โดดเดี่ยว
ที่ไม้ไม้ล็อกหลบพี่เนพี่เนวิ่งตาม
อื่นเสียง
ต้องต้องล็อกบอลได้หนึ่งครั้งทำไงจะยิงไม่ยิงสกัดเลี้ยงเดียวก็ไปตัดเข้ามา ติดฟุกโอ้ได้เปิดมุมเข้ามาไม้ไม้ทำไงนิวนิวได้พิงพิงพิงแล้วส่งคืนมาที่นัดนัดเกี่ยวบอลได้
นั้นพอจะ ให้ลดค่าเช่าเพราะคน
นัดทำไงส่งกลับมาที่ไม้ไม้
เคยมีคนตายในห้องนี้
ล็อกหนึ่งจังหวะตัดออกไปด้านข้าง
ก็
ส่งกลับมาที่ไม้ใหม่
ถ้าเช่ามันถูกลงผมจะได้ลอง
ไม้ล็อกแล้วตัดเข้ากลาง เจออาร์ตดักบอลไว้ได้อาร์ตนนอาร์ตนนโอ้โหจะเล่นกันแล้วคู่นี้
คือว่า
บอลก็ฉอกไปที่เปิ้ลเปิ้ลเตะไปโดนนัดออกไปโอ้รอดตัวไปครับ
ถ้างั้นผมจะลองคิด
สีขาวรอดตัวไป
ครับ
ได้หายได้หายคอแล้วตอนนี้ แชมป์ได้บอล ส่งกลับไปที่ออมประตู ออมนี่มากับแก๊งอืดยาวมา ส่งมาที่พี่เนพี่เน เจอไหมสกัดส่งกลับไปที่บอยประตู บอยเปิดยาวขึ้นไปด้านหน้า พี่นนท์พี่นนท์เข้าไปกับแชมป์ดึงบอลได้พี่นนท์ดึงบอลยิง ยิงยิง
สีนี้สวยไหม
ยิงโอ้โหออมสกัดได้อย่างสวยงาม
จบเกมครับ ขอบคุณมาก